สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนายพิชาติเอี่ยมประภัยประธานศูนย์ซ่อมวีลแชร์ ประธาน Dog Rider วันนี้ได้นำพาสมาชิกนะครับ ประกอบด้วยท่านรองประธาน นายชูศักดิ์ บุญกิติบวร แล้วก็สมาชิก Dog สี่ นาย ชัยนรงค์คุณจันทร์นะครับ แล้วก็ Dog บอย แล้วก็บอยนะครับแล้ว Dog 39น้องใหม่นะครับนายอำนาจนงบาง แล้วก็ประกอบด้วย ท่าน ว่าที่เลขานายก หนองน้อยนะครับอ้าวดึงแล้วก็ท่าน Dog 3นะครับท่านปิยะเหล่าสุวรรณ ว่าที่รองนายกเมืองชัยนาทนะครับ แล้วก็ภรรยาแล้วก็ เพื่อนร่วมเส้นทางสองล้อนะครับจากชัยนาทเหมือนกัน แล้วก็ วันนี้ ศูนย์ซ่อมวีลแชร์ได้มีการมา ให้ความช่วยเหลือนางกลางเขิน นะครับ สายบัวอายุ 73 ปี อยู่บ้านเลขที่ 21 หมู่ที่ 5 ตำบลหนองมะโมง โดยได้รับการร้องขอแล้วก็สำรวจ รับรองจากพี่โพธนายโพธนาคบัว และพี่สายฝนนำพามาสำรวจ ว่าคุณนาง เขิน กลางเขินนะครับ สายบัวมีความ เจ็บป่วยหรือความต้องการและจำเป็นต้องใช้ ไม้ค้ำสาม เรียก walker นะครับ แล้วก็วีลแชร์นะครับ ด้วยปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อ ขาอ่อนแรงนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีเตียวไฝนะครับ ร้านพระพรฝากผ้าเช็ดตัวและผ้าห่มนาโนมา ให้คุณแม่ กลางเขินสายบัววันนี้ด้วยผม ในนามของศูนย์ซ่อมวีลแชร์ และก็ Dog Rider ต้องขอกราบขอบคุณเพื่อนสมาชิกและก็เครือข่าย ที่ให้การสนับสนุนทั้งทุนทรัพย์และสิ่งของ มาให้เรา Dog Rider ทำกิจกรรม เป็นสะพานบุญ นำความช่วยเหลือ เพื่อมาช่วยเหลือคนพิการเดือดร้อนจำเป็น นะครับ เดินตามรอยพ่อสานต่อที่พ่อทำดีเราไม่หวังสิ่งตอบแทน ครับ คุณแม่กลางเขินขอบคุณหน่อยครับ ให้พรหน่อย ครับ วันนี้ขอขอบคุณครับ